อันนี้เนี่ยภูมิปัญญาไทยนะครับ
ทำไมอ่ะ
คือเป็นเป็นพ่อครัวชาวไทยคิดค้นขึ้นมานะตัวนี้แล้วถึงไปดังที่สิงคโปร์
อ๋อ
แล้วก็แล้วก็ถึงไปดังที่เมืองจีน เกิดจากเมืองไทย
ก็คือว่าต้องบอกว่าไอ้เมนูนี้บอกลูกบอกหลาน สืบต่อกันไปได้เลยว่าไอ้ปูผัดผงกะหรี่มันของคนไทยเว้ย
คือ
พบกับรายการ
ป้อมโชว์
ตวงชิม อุ้ย
ระวังระวัง
มันตายแล้ว
เดี๋ยวไม่ได้ชิม
อันนี้มันตายแล้วตะกี้มันยังเป็นอยู่เลยเชฟ
ใช่ใช่
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านเชฟป้อมคิทเช่นสาขาเจริญนครนะคะ แล้ววันนี้จะมาบุกครัวเอาเทคนิคเคล็ดลับจากเชฟป้อมกันอีกแล้วค่ะ ในเมนู
ครับ ปูผัดผงกะหรี่
ปูผัดผงกะหรี่ อัน
เอ่อวันนี้
วิธีเลือกปูทำไงเชฟ
คือจริงๆแล้วนี่ ทั่วไปก็ง่ายๆนะฮะเขาจับว่าให้มันแน่นๆแต่ว่าตัวนี้มันเป็นอยู่แล้วมันท้องเสียชีวิตอันนี้อันอ่าตัวตัวตัวผู้นะครับอันนี้ตัวผู้อ่าส่วน
มันเพิ่งเสีย อันนี้ก็ตัวผู้
ตัวผู้ส่วนตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ
ค่ะ ตัวเมียตัวเมียไอ้นั่นใหญ่
<laughs>
นี่จะปิ้งใหญ่
ครับผม
ตัวผู้อันนี้เล็ก
อ่าโอเคเนี่ยมันก็บีบไปมันก็จะแน่นถ้าปูโพกแล้วน้ำหนักด้วยจริงๆแล้วน้ำหนักนี่เป็นสิ่งแน่นอนถ้าจับว่ามันหนักมันตันนี่เนื้อเยอะแน่นอน
มันตันๆเนาะ
ครับ ครับผม
เราเตรียมปูก่อนไหม
ได้ได้ก็ไม่ยากแล้วก็เนี่ย
แกะหนังติ๊กออก เราต้องมั่นใจว่ามันตายแล้ว
อันตรายมากคือ คืองวดนี้เราเลือกปูม้าเนื่องจากว่าหาง่ายตามท้องตลาดและทางบ้านผู้ชมทางบ้านทำได้ง่ายไม่อันตรายไม่
ปูม้าก็ทำได้หรือปูทะเลก็ทำได้
ปูทะเลเนี่ยมันขั้นตอนจะยากหน่อย
ปู ปูทะเล จะแพงหน่อย
ทำยากด้วยฮะอันนี้เป็นปูที่สดนี่ยังไม่ตายดีนะครับ
อ้าวดูรู้ได้ไงอ่ะ
นี่ฮะก็
หัวใจมันเต้นเหรอคะ
อ่าไม่มันยังใสไปหมดเลย
อ๋อ
ครับผม
เราผัดกี่ตัวสองตัว
สองตัวสามตัวดีมาดามชิมจุไหม
ดูหุ่นดิ
ดูหุ่นสิ
<laughs> เดี๋ยวเราทำสามตัว
โอ้โห เชฟ ไอปูปูเป็นนี่มันแบบเอาออกยากมากเลยอะ
อ่านี่มันต้องมือแทรกไปตรง
แซะแล้วนิ้วเกือบจะหลุด
ขานี่นี่
ถ้าปูตายนานแล้วอ่ะมันมันหยิบออกง่ายแต่ว่าถ้าปูเป็นเนี่ยมันแน่นนะโดยธรรมชาติมันยังแบบว่าไม่ยอมสละร่าง
ครับผม
และตรงนี้ก็คือเครื่องผัดผงกะหรี่
ครับ
มีอะไรบ้างคะเชฟ
อันนี้เป็นผงกะหรี่นะครับที่ที่ใช้บอกยี่ห้อได้ไหม
ได้ครับ
อันนี้ถ้าจะดีที่สุดเป็น English อ่าเป็น English Curry Powder คือตาปืนตาปืนไฟ
ตาปืนไขว้
น่าจะหอมที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ของอินเดียเนี่ยหนึ่งสีเขาได้จริงแต่สอง เราอาจจะไม่คุ้นกับกลิ่นมาซาล่า
กับกลิ่นมาซาล่ามันจะแรงไป
แรงนะฮะอีกอันหนึ่งตามสไตล์บ้านเราก็คือต้องมีไข่ นะครับ อันนี้ก็คือน้ำมันพริกเผานะครับ
น้ำมันพริกเผาก็ซื้อได้เป็นขวดขวด
ใช่ครับ
อ๋อเราเอาไข่ใส่ตรงนี้เลยเหรอเชฟ
ใช่ จริงๆแล้วสมัยก่อนบางคนเขาก็ไม่ใส่ผงกะหรี่
อ๋อ
ใช้ผัดน้ำพริกเผาน้ำพริกน้ำมันพริกเผาไปเลย
เต็มแล้ว
น่าจะได้ครับ ถ้าเราทำเองเนี่ยจะเผ็ด
ค่ะ
อ่าเพราะว่าการทำเนี่ยเราบอกกันก็ได้ว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขามีการสกัดพริกออกมานะฮะสามอย่างพริกเนี่ยเขาจะสกัดหนึ่งเป็นอ่า อ่า oleoresin นะครับแล้วก็เป็นเป็นน้ำมันเผ็ด
น้ำมันเผ็ด
ความเผ็ดของพริกอ่าน้ำมันเผ็ด น้ำมันสี
เอาแค่สี
มันมีสองอย่างน้ำมันอย่างหนึ่งเป็นเป็นความเผ็ดของพริกเลย สกัดไม่อย่างเป็นสีของพริกไม่เผ็ด
อืมไม่เผ็ด
อ่าแล้วสกัดมาอย่างที่สามก็คือเป็นผงของพริกปาปริก้า
อืม
ในพริกเม็ดหนึ่งเขาจะสกัดแบบนั้น
กัดได้หลายอย่าง
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะมีโรงงานทำออกมาเสร็จแล้วก็จะมีการมาอ่าพิธีกรรมผสมของแต่ละสูตรของเขามา
แต่อันเนี้ยเราซื้อได้เลยน้ำมันน้ำพริกเผาเห็นขายตามท้องตลาด
อ่าใช่ อันอันนี้เขาจะมี จากการทำมีกลิ่น
ของเขาทำพริกเผาอยู่แล้ว
นะ ครับแต่ตัวนี้แล้วก็มาเพิ่มเพิ่มมาสีสันลงไปนะครับแต่ถ้าเราทำเองเนี่ย บางทีมันจะเผ็ดเผ็ดแล้วก็ไม่อร่อย
จริงๆซื้อก็สะดวกดีนะ
สะดวกมากกว่า
ค่ะ
แล้วก็จะมี กระเทียมผงกะหรี่ไปแล้วต้นหอมหอมใหญ่นะครับขึ้นช่ายขาดไม่ได้น้ำมันหอยน้ำตาลแป้งน้ำซุป
แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดง
และ พริกไฟแดงอันนี้อันนี้ของเชฟเนี่ยส่วนมากเชฟจะชอบอะไรที่มันมันๆเพราะนั้นเชฟใช้วิปปิ้งครีมนะครับบางคนก็ใช้นมสดบางคนก็ใช้กะทิแล้วแต่หรือบางคนอาจจะไม่ใส่แล้วแต่
ค่ะอันนี้อะไร
อันนี้แป้งมันครับ
อ๋อ มันแห้งแล้ว
แป้งแล้วเดี๋ยวเราก็เติมน้ำ เอาให้ปูได้ยัง
ปูมาแล้ว
อ่าพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ไป เอามานี้มานี้ไม่ไปไหน
ออฟฟิศสำนักงานสถานประกอบการเป็นอีกหนึ่งแห่งที่รวบรวมเอาเชื้อโรคและแบคทีเรียหลากหลายมาไว้ด้วยกันใครจะหลีกหนีหลบเลี่ยงเชื้อโรคไปได้อย่างไรเพราะฉะนั้น Madame Tuang จึงขอแนะนำให้ทุกคนมีตัวช่วยอย่าง Kingsella Hygienic เป็นสเปรย์ฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิวที่มีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียซึ่งเป็นสาเหตุของโรคระบบทางเดินอาหารท้องเสียท้องร่วงใช้ได้ในทุกห้องทุกที่ของบ้านให้กลิ่นหอมสดชื่นสะอาดและปลอดภัยสบายใจหายห่วงเลยค่ะ
คือมีคนถามเชฟหลายอย่างว่าปูเนี่ยจะเอาไปทำอะไรดีถ้าเวลาผัดผงกะหรี่
ครับ
นึ่งหรือ
ทอด
ทอดน้ำมันหรือลวก ถ้าเป็นปูสดๆเนี่ยเชฟแนะนำให้ลวกดีกว่านะครับแต่วิธีการลวกก็ลวกเร็วๆด้วยเนื้อเขา รัดเข้ามาเฉยๆ
เวลาลวกเนี่ยก็ต้องรอน้ำเดือดจัดๆใช่ไหมเชฟ
ใช่ เดือดนี่คือเดือดจัดละ
เดือดพลาด
โมโหจัดแล้วฮะ
โมโหจัด โอ้ยแค่ลวกอึดใจเองนะ แล้วทำไมเชฟต้องล้างกระทะ
อ่ามันจะไม่สวยเวลาผัดออกมาแล้วขี้กระทะมันจะออกมา
ขี้กระทะออก
ครับ
นึกว่าลวกไปเฉยๆมันก็กระทะไม่สกปรกอยู่แล้ว
น้ำมัน
อืม อันนี้ใส่กระเทียม
ครับ
ไม่ต้องรอกระเทียมแบบเหลืองใช่ไหมเชฟ
ไม่ต้องครับ
สังเกตว่าเชฟใส่น้ำมันนิดเดียวอ่ะ
นิดเดียวฮะ ตอนนี้เราก็จะใส่
น้ำซุป
น้ำซุป
น้ำมันหอย น้ำตาล ผงกะหรี่ ใส่น้ำ แล้วก็ใส่วิปปิ้งครีม ใส่
ต้นหอม
หอมกับต้นหอม
ครับ ใช่ อ่าไม่เป็นไร
แล้วก็ใส่น้ำแป้ง แป้งมันฮ่องกงผสมน้ำ แล้วก็ใส่ไข่กับน้ำมันพริกเผา
อันนี้ง่ายๆง่ายๆสูตรง่ายๆ
ก็เร่งไฟอีกทีให้มันเดือดจัดๆให้ไข่สุก
ให้ให้ไข่สุกนะให้ไข่ คือการเนี่ยการทำไข่เนี่ยต้องเย็นๆใจเย็นๆ
ถ้าไข่สุกเดี๋ยวเขาก็จะข้นขึ้นอีกมั้ย
อ่าแม่ไข่สุกก็จะไม่สวย
อ๋อไม่ให้ไข่สุก
อ่ามันไม่มันไม่ไม่เป็นครีม คือถ้าเกิดเราเราเรา ใจร้อนไม่ได้
มันก็กลายเป็นริมๆไปเลย
ครับผม
แล้วก็ใส่พริก
เนี่ย
ตกแต่ง แค่นี้พอแล้วปิดไฟ
เสร็จแล้วคืออยากจะบอกว่ามันไม่ใช่ง่ายไอ้ไม่ใช่ยากแบบที่คิดข้อสำคัญมันจะเป็นเมือกไม่เป็นเมือกเนี่ยคุณจะมีสูตรอะไรก็ใช้ได้หมดอะแต่เพียงแต่ว่าเวลาลงไข่เนี่ยใจต้องเย็น
ลงไข่ใจต้องเย็น
อ่าลงไข่ใจร้อนแล้วมันจะเละ จะใส่นมใส่กะทิหรือใส่วิปปิ้งครีมก็แล้วแต่
อืม
เป็นอันเสร็จสิ้น เอ่อถ้าเกิดเราเราทำสูตรของการทำธุรกิจใช่ไหมฮะ
ครับ
เราผัดเสร็จอ่าเช็ดให้แห้ง ส่วนมากเขาจะมีน้ำมันขอน้ำมัน
น้ำมันน้ำพริกเผา
อ่ามันจะเป็นมาเป็นขวดอย่างนี้นะครับ มันจะมาเป็นขวดแบบนี้ เราก็
เราก็ ราดน้ำมันลงไปอีกนิดนึงเพื่อความสวยงาม
อ่า แค่นี้ โอเคก็จะเป็นปูผัดน้ำพริกเผา นะครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งนะครับหรือปูทะเลเหมือนกันแต่ ตอนผัดเนี่ยอยากให้ลวกทีนึงก่อนนะครับของผู้หญิงถ้าทานง่ายสุดก็ทานกันเชียง
กันเชียง
อันนี้ก็ต้องข้าวร้อนๆนะครับ
ชิมซอสก่อน จำได้ตอนพ่อตอนตวงเด็กๆอ่ะพ่อชอบผัดให้กินแล้วก็บอกว่าเอาน้ำเยอะๆเพราะว่าเอาไว้คลุกข้าว อืม เชฟมันกลมกล่อมมากเลย คือ อันนี้ทั้งหอม ทั้งมันแล้วก็ ไม่ได้เค็มจัดนะ กลมกล่อมจริงๆ ให้คำให้คำจำกัดความว่า ปูผัดผงกะหรี่ของเชฟเนี่ยมันนัวแล้วก็กลมกล่อมมากๆเลยอ่ะซอสมันก็เคลือบกำลังดี
เนื่องจากว่าโอเคตอนที่เราใส่ไปเนี่ยวิปปิ้งครีมเนี่ยเขาจะดูดรสชาติออกมาหมดเขาจะทำให้มันออกมาเป็นรสนี้ แต่ถ้าเป็น เป็นอะไรอ่ะ
เป็นกะทิ
เป็นนมสดไม่เป็นไรไขมันมันจะน้อยไปหน่อย
อืมเพราะว่าอย่างไรก็ตามตอนที่เชฟ ก่อนจะผัด ใส่น้ำซุปไปตั้งเยอะเพราะว่าถ้าสมมติไม่ใส่ไม่ใส่น้ำซุปใส่ผงไอตัววิปปิ้งครีมอย่างเดียวมันก็อาจจะเข้มไป
ใช่ ไม่ได้ไม่ แล้วมันก็จะแตก
มันแตกมันอีก
แตกแล้วทำให้มันไม่ไม่เป็นครีม
เอออันนี้ balance รสชาติดีมากๆเลย ตะกี้เนี่ยเราใส่อัตราส่วนระหว่างน้ำกับวิปปิ้งครีมนี้เข้าไปเท่าไหร่อะเชฟ
เอ่อก็ถ้าใส่วิปปิ้งครีมนะใส่น้ำสมมุติว่าเศษหนึ่งอ่าวิปปิ้งครีมเศษหนึ่งส่วนสองของน้ำ ครึ่งหนึ่ง
ก็ น้ำน้ำถ้วยหนึ่งวิปปิ้งครีมครึ่งถ้วยประมาณนี้
ใช่ ประมาณนั้น แต่นี่ผัดง่ายถ้าถ้าไฟไม่แรงจนเกินไปแต่สำคัญตอนที่ ต้องใส่แป้งให้เหนียวก่อนแล้วค่อยใส่ไข่แต่บางคนไม่รู้บางคนถ้าไม่ใส่แป้งเนี่ยใส่ไปมันก็จะเหมือนปูผัดผงกะหรี่สมัยก่อนที่เป็นเป็นไข่แบบนะเป็นริมๆแบบนั้น
อืม ไข่ไปริมริม อร่อยมาก นี่อร่อยดูดนิ้วอ่ะ
อันนี้เนี่ยภูมิปัญญาไทยนะครับ คือเป็นเป็นพ่อครัวชาวไทยคิดค้นขึ้นมานะตัวนี้แล้วถึงไปดังที่สิงคโปร์
ทำไมอ่ะ อ๋อ
แล้วก็แล้วก็ถึงไปดังที่เมืองจีน เกิดจากเมืองไทย
ก็คือว่าต้องบอกว่าไอ้เมนูนี้บอกลูกบอกหลาน สืบต่อกันไปได้เลยว่าไอ้ปูผัดผงกะหรี่มันของคนไทยเว้ย
ของคนไทยเว้ย
จริงๆแล้วเนี่ยมาดามเคยไปสิงคโปร์มันมี chilli crab ใช่ไหมฮะ chilli crab ก็เอามาจากตัวนี้เลย
มี ใช่ อืม
เพียงแต่แค่ใส่เครื่องแกงผงกะหรี่ลงไปแล้วก็ใส่ มะเขือเทศลงไป
อ๋อ
พอใส่มะเขือเทศลงไปก็จะใกล้เคียงกันเลย ใส่มะเขือเทศแล้วก็ใส่ไข่ใส่อะไรไปเหมือนกันหมด
อืม ก็เรียกว่ามาจาก original
ครับ
ปูผัดผงกะหรี่ของไทยแหละไปลองทำกันดูนะคะเมนูปูผัด
ใช่ ปู ผัดผงกะหรี
ผง กะ หรี่่